ตำนานสุดท้าย นางตานีแห่งป่าบ้านดุง เราจะพาไปที่ป่าที่ยังรกทึบในอำเภอบ้านดุง มีเรื่องเล่าถึงนางตานี ผีสาวที่สิงต้นกล้วย ชาวบ้านเล่าว่า บางคืนเห็นหญิงสาวสวยยืนอยู่ใต้ต้นกล้วย สวมชุดขาว พอเข้าไปใกล้ๆก็หายไป บางคนบอกว่า นางตานีจะลงโทษคนที่ตัดกล้วยป่าโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต สถานที่นี้ตั้งอยู่ในชุมชนอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ลักษณะยังคงเป็นป่าที่ยังสมบูรณ์ มีต้นกล้วยป่าขึ้นหนาแน่น มุมมองทางด้านความเชื่อ นางตานีปกป้องป่าและลงโทษคนที่ทำลายธรรมชาติ ส่วนมุมมองทางด้านวิทยาศาสตร์ อาจเป็นเรื่องเล่าเตือนภัยหรือภาพลวงตาจากเงาไม้ และแง่คิดจากเรื่องนี้ ธรรมชาติและมนุษย์ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ตำนานนี้จึงเตือนให้เราดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเคารพค่ะ